นี่สำเร็จ
เฮ้ยสมมติตรงนี้อะชอบอะ
คิวมากเลยเนี่ย
ชอบอันเนี้ย
ยังไง
น่ารักอะ หกสิบบาทเองอะอันเนี้ยถ้าสั่งเผ็ดมากรับรองอร่อยต้องเบิ้ลอยู่
ดูไปไหม ผมก็สั่งถึงเลยครับ
เออเผ็ดกลางไม่กลัวเผ็ดมากอยู่จะอื่น
น้ำจิ้มนี่
เขาเขาผ่านดีอะ
เป็นไง มีอะไรนะ
เยอะมาก ฟินเลยอะเนาะคุ้มไหม คุ้มที่เลี้ยวเข้ามานะ
อาหารไม่แพงนะ
เนี่ยอันนี้อยากลองอันนี้มาก เสิร์ฟเป็นหม้อหม้อดินมาเลยเนาะ สไตล์ฮ่องกงอะ
อืม อืม
ทุกคนดีมากเลยรอบหน้ามาได้ไก่ฟรี ไก่นี้อร่อยมากเลยนะชอบมาก เลิศอะของดีไม่มีอีกแล้วเนี่ยหายากแล้วเนี่ย
เอาสองถ้วยก็พอแล้วมั้งเอาสองถ้วยพอแล้วของเนี่ยขี้ขี้
มาตำกันได้นะ ของดีเลยเนี่ยดูดินี่แถมนะทุกคน
เออ
เลิศ